สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับมาอัปเดตบรรยากาศ ยามแรงๆครับอยู่ที่โดมนะฮะ เดี๋ยว พาพี่น้องขึ้นไปบนเวทีครับ บรรยากาศเก่าๆครับเทิงหันสาวน้อย หม่องนี้ครับ อ้าวมันยังอยู่เนาะเลยเนาะ ตำรวจตำรวจ ผู้ใด ผู้ใดคือท่าน ตำรวจ โอ้ เอามันฮอดพุ่นเด้อเอา ยังบ่ฮอดพุ่น
มันเอียงเลยแต่ว่า
ใช่
ช่องฟอนไว้ที่ครู
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีช่องอาจารย์
สวัสดีครับ
บัตรนะครับ
บาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ
แม็กกี้ ธีรนวล
เฮ้ย เอาซ้อมข้างนอกทีมาเลย
ครับสวัสดีพี่น้อง
เอา สวัสดีพี่น้อง เอามองนี่คือเป็นคือเก่าแล้ว โอ้ พี่น้องครับเบิ่งไม่แอดไม่อัดครับ นี่เล็กกะโอ้ย เรารอดมาได้ยังไง แม่สวัสดีครับ ปาดคุณแม่มาหา ปาด เอาเสียงไหมเอาเสียงไหม
เนี่ย
เอาเสียงนี่ ปาดแป้นไหมคือเป็นตายานครับ
บรรยากาศบรรยากาศได้ให้น้องไอ้น้อง
ได้
สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้
เอา ถือว่าเป่าไล่แคนครับ
ไรยัง
ไล่แคนแล้ว
ไรยัง
ไล่แคน
โอ้ยู ไรแค่นเลย
เอาอัน อะไรนะเผาลมพัด
ลมพัดเผา
เอา พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแรงๆยามมื้อเช้าโอ้แม่น
แรงๆยัง
บ่ผิดบ่ผิด ฟังเสียงพิณแคนฮาว เสียงกลองยาวดังเตือนเลือนพี่น้องเอ้ยโอ้แม่นเตือนเบิด จำได้ซ้ำนี่ <laughs> บรรยากาศดีครับ ฟังเสียงแคนไปพร้อมฟังเสียงตัดหญ้าไปน้ำพี่น้องครับ ตั้งคุณกระเลกใจเลยพี่น้องครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดี จบเลยได้พี่น้องนี่ อันนี้เขาเอิ้นไล่
ลมพัดเผาครับ
ลมพัดเผาครับ ลมพัดเผานี่ฮู้ที่ไปที่มาของลายนี่บ่
ก็สิประมาณว่า เวลาลม เขาสิอาศัยว่าเวลาลมมันพัดต้องไปเผามันสิประมาณ แอนผู้คนสมัยตะกี้นี่ก็เก่งแต่เด้
แม่น บ่เงินหยังดอกเขาเอาไม้นี่มาเฮ็ดแคนนี่ กับพิณ
แม่น
ทำจากวัสดุที่หลายคนอาจจะคิดบ่ถึงเลยเด้
แม่น
ไม้ก็สามารถมาเฮ็ดเสียงเป็นเสียงพิณได้เป็นเอกลักษณ์ด้วย
ตามตำนานแล้วคนเฮ็ดแคนผู้แรกเป็นแม่ยิงใช่ไหมครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
เอ้าสวัสดีครับ
ยังอีก
ไอ้สายไม้อยู่นำเจ้าบ่เออโอเค มันสิหักดิ
<laughs>
มันสิหักห่วย
อุ้ยบ่หัก
ครับ ครับแม่กินแล้วครับกินแล้ว
ยังกินปลาแดกบ่ได้ครับแม่ผมเฮ็ดจมูกบ่ อ๋อ
กินแล้วครับแม่กินแล้วครับ
<laughs> บ่ บ่ครับ <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย
<laughs> คือว่าจังซั่น
เอาความจริงมาหน่อย
แม่คือว่าจังซั่น โอ้คุณแม่เราสุดยอดเด้มาแต่บุรีรัมย์
เป็นไงบ้านเรา
เมื่อนั้นนั่น แต่ค่า อันนั้นก็เล่าน่ะเป็นคนให้ แม่ฮักพี่วรชัยครับ แต่ว่าจำชื่อเราบ่ได้ดอก
แม่พร
เออแม่พร นี่แหละพี่น้องเอ้ย คำวังซาตาสวยกล้วยในมือใหญ่
คนละมือหน่อยหมอคนละแม่งหลาย
แม่นครับ เกิดจริงว่าชัดจันขึ้นแล้วพี่น้อง เฮ็ดเกิด พี่น้องครับ เฮ็ดเกิดเฮ็ดกระด้างเกิดอยู่ตรงโคกอันนี้เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่ตรงหันเวที <laughs> พอเกิดผิดมั้ง มานี่ลายลำผู้ไทยเอ้ยลายผู้ไทยสามเผ่าเลยเนาะ
อะไร
ของอันแรกสิเป็นอัน
สกลนครก่อน
สกลบ่มันเป็นลายใด
แม่น
เขาเอาลำผู้ไทยใช่บ่หรือไงแล้วกันที่สองเป็นลำพุเผ่าแต่ว่าเป็นของจังหวัดอิหยัง
บ่แต่ ลมพัดเผาทรงไทย
แม่นบ่
แม่น
เฮาจำบ่ได้วะ
เป็นอันแรกนี่เป็นสกลกาฬสินธุ์แล้วก็จังค่อย
สกล เออกาฬสินธุ์ ลำพุเผ่า
นครพนมของเรณูนคร
เออเรนูนบ่
แม่นครับ
แนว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 เขาป้อนเออแม่นอยู่
แม่น
ลืมไปละขึ้นครูเบิดแล้ว เออแม่น
ไปแย่ไปเถอะเอาสองอย่างจักอย่างเลย ไม่ยิ่งเลยสูงขึ้นหายเลยขี้เอเนาะ
เออ แม่น
ไม่ยิ่งจะดากสวดดอก
แม่นโปงล่างก็ขี้หนีเบิดละ นอกเหนือจาก สิเป็นบางหม่องก็เป็นบีไม่ได้เนาะอ้ายเนาะแล้วแต่หม่องเด้
นอกจากไปแข่ง แล้วแต่วงปีนั้นสิเฮ็ดขี้หยัง
เออแล้วแต่หม่อง แม่น
แล้วแต่โชว์เพิ่น
แม่น A minor แม่น A minor ส่วนหลาย
A กับ D <laughs> ทางน้อยกับทางใหญ่
แม่น แม่น คำนั่นล่ะ แต่ว่าเคยมีอัน
แต่ปีหนึ่ง
หนุ่มหนึ่งเขาเล่น
ทางน้อยนี่มันสิแคบเด้ทางใหญ่มันสิกว้าง
เบิ่ง
แม่นครับ มันเป็นจังซั่นทุกหม่องได้ ถนนลาดยางนี่เขาสิเอายางบักตอยลาดนำ
แม่น
แม่นครับ ถ้าฝนตกนี่เปียกได้
โอ้ย
แดดออกนี่โอ้ยแสบตามาต่อไป
แดดออกฮ้อนโลดเด้นี่ ดวงอาทิตย์ขึ้นก็มันแจ้งโลดเนาะดวงอาทิตย์ตกก็
บ่
มืดปั๊บโลด
โอ้บอกตอนนี้มันแม่นตัวเดียว
มันว่าพบเป็นจริงเนี่ย
ไปแล้ว เออเอา
ไอ้ลงไปนี่ก็สิฮ้อนดินปั๊บไปเด้
นั่นล่ะ ว่าละมั้งไอ้เหยียบแป้นได้ บ่แม่นเหยียบแป้นเว้ย ว่าไปตั้งคณะตลกซะ ปีนี้ยืนฟังพี่ได้ไหม ทดสอบแป้นครับ ปีหน้าสิเต้นอยู่นี่นะครับ
มาหาเรื่องหาเรื่อง
ประธานเพิ่นเมื่อแล้ว
ฮะ
ประธานเมื่อแล้วเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นบ่อยู่
เอาส่งมาท่านเมื่อเนาะ
เอาเพิ่นเมื่อฮอดเพิ่นแล้วบ๊ายบาย ม่วนๆบรรยากาศยามแลงครับ เออ ส่งประธานแล้วลงลำเพิ่นมานี่ เขาต้องเฮ็ดแบบใหม่เด้ กาวกีฬา กาวกีฬาแล้วก็มาเป็นลำเพิ่น แต่ เออ อิหยังก่ออัน กาวกีฬาแล้วก็เฮ็ดคือลำซิ่งไหมแต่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 เออ
ได้ยินข่าวว่า
เออนั่นละโอ้แก้ว
<laughs>
เดี๋ยวเนี่ย คิดไม่เหรอไม่นี่
นั่นละ สิไปใส่
ยากเนาะ
อัน
ได้ฟ้อนบ่ได้ฟ้อนโชว์ไหมเขาบ่อนฟ้อน
ฟังเว้นบ่บอครับ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอมแปมลำเพลิน
แต่
Official กับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ตันเพิ่นว่าทัน
เอาอย่าถือซื่อๆพี่
โอ้ถือใส่เสียวะ
ฮะ
เอา
ก่อนล่ำล่า
กดให้น้ำ
เดี๋ยว
มาใหม่
อ๋ออันใดครับ
ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่
อ๋ออันใด
สิติดตามคลิป
โอ้อันนี้เขียนไว้
เอาสวัสดีครับ
ซื่อๆเพื่อมันมีแต่เพื่อมันได้ใส่
พอกันคลิปต่อไปช่องบาร์ลำเพลิน Official ครับ